สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่อง NONG BEER วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะ สาม วี สาม นะคะ ก็มาเปลี่ยนโหมดกันบ้างนะคะ ไม่รอช้าค่ะ กดเริ่มเกมกันเลย เราก็จะเล่นเป็นตัว เอ่ม คิดหนักอยู่ ว่าจะเปลี่ยนตัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรบ้าง จะได้ไม่ซ้ำนะคะ ตัวละครก็เยอะ แต่ว่าวันนี้ตั้งไว้ว่าว่าจะเล่นแบบ ตัว natalya ดูนะคะ แบบ ลองเล่นเลนกลางดู แต่ว่าอันนี้สามวีสามมันเป็นเลนเดียวเนาะ ปกติก็ไม่เล่นไม่เล่นสามวีสามนะคะ แบบมันมันจะแบบจะงงนิดนึง เพราะว่าเพราะว่าสามวีสามเป็นเลนเดียวแล้วมันแบบมันย้อนแย้งอะ่ะ มันรู้สึกว่ามันบังคับยาก <laughs> มันไม่ถนัดอะค่ะ ทุกคน แต่หนูซื้อตัว natalya ใหม่นะคะทุกคน ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดหรือเปล่า หนึ่งหมื่นแปดเหรียญมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นดูนะคะ การเล่น natalya นี่คือแบบ ยังเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยังเป็นโล่แบบขึ้นสนิมอยู่เลย <laughs> เราก็จะมาลองดูกันว่าเราจะรอดกันไหมนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาแล้ว มา ไม่ถนัดจริง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันมองไม่ค่อยเห็นศัตรูนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบมาที่ทางไหน และแบบและเป็นตัวที่เราไม่ถนัดเลยเนี่ยนะ แต่ว่าหนูเคยเล่นอยู่นะคะ natalya แต่ว่าเคยเล่นนานแล้ว แต่มันไม่ มันไม่ถนัดอะ เอา อุ้ย เลือดเหลือนิดเดียวยังเมื่อกี้อะ เคยเล่นนานมาก แต่แบบ ไม่เคยมีเป็นเป็นของตัวเองเลย ไม่รู้จะรอดไหมวันนี้ เอา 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 เพื่อนฟาร์มป่ากันหมด เฮ้ยเฮ้ย มาช่วยหน่อยสิเพื่อน จะให้เรายิงคนเดียวไม่ได้นะ อุ้ยไม่โดนอะ บังคับยากมาก เขาบอกว่าตัว natalya เล่นยากนะทุกคน เพราะว่ามันแบบบังคับยาก โดยเฉพาะ skin อันสุดท้ายคือแบบบังคับยาก แต่ถ้าคนเล่นเป็นจริงๆก็น่าจะแบบง่ายแหละ อุ้ยอุ้ยสามตัวเลยเหรอ อุ้ยไม่ทันแล้ว ตายเลยนะ เพื่อนก็ฟาร์ม ระวังเด้อ เกิดละ เอ้า เราฆ่าหนึ่งแล้วทุกคน งง ฆ่าตอนไหนวะ หรือว่าแบบเรายิงมั่วๆแล้ว เลือด ลดเฉยเหรอ อันนี้ก็ยิงไกล ใส่ซะเหลือเกิน อันนี้ก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราโดนตลอด เหมือนวิโอเลตมาก แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ หรือว่าใช่หรือเปล่า เนี่ย อืม ตุย ไม่ได้เราต้อง ซื้อของเพิ่มมัน สู้มาก มาลุ้นกันว่าจะชนะไหม แต่คิดว่าน่าจะแพ้นะเนี่ย เขานำไปแล้วสามสอง เนี่ย อี วี ฮึบ ฮึบ อุ้ย อุ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฉันนี่แหละจะตุยก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าแบบชุลมุนวุ่นวายเร็วเกินอะ เกมจะจบเร็วอะ เฮ้ย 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 มา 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 ยิงมั่วเลยขนาดนี้ อุ้ย อุ้ย จะตุย จะตุย เฮ้ย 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 นี่ไง อืม เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบแล้ว เพราะว่าตัวซานี้ก็โหดอยู่นะ ถ้าแบบเขาเล่นแบบจริงๆอะ แต่เราไม่ถนัด natalya จริงนะ อุ้ย ป้อมเราแตกแล้ว แพ้แน่เลย เจ็ดสี่แล้ว เล่นยังไง อุ้ย ตาย ตาย เรานี่แหละจะตาย เฮ้ย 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 สี่คิวจ้า เราแบกทีมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขนาดตัวไม่ถนัดนะ ยิงมั่วๆ แต่ได้คิวเฉย มาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้แหละ ตัวการมาก เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย จะแพ้หรือเปล่า จะแพ้หรือเปล่า เฮ้ย ซานิดมา ซานิดมา
An ally has been defeated.
วี วี วีอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย
You have defeated
อ้าว ทีมเราตายหมดแล้วทุกคน
Double kill.
โอ้ สิบสองแปด เอายังไงมาชนะก่อน สู้ตาย
Yes!
ขณะนี้เราต้องสู้ตายเท่านั้น รวมทีม รวมทีม เอาเอาเอาอีกตัวหนึ่งอยู่ในป่า ไม่กล้าเข้าไปเลย เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ตุย ทีนี้ เราตุยแน่
Double kill.
เพื่อนตายหมดแล้วเหลือแต่เรา เอายอมแพ้เฉย อ่า แพ้ เรียบร้อย เพื่อนน่าจะสู้ไม่ไหว <laughs> แต่ละคนคือสู้ตายแบบสุดๆ อ้าว เราได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน ได้ เอ็ม วี พี แบบแพ้ๆจ้า ตายสามฆ่าได้ห้า อืม เล่นตัวที่ไม่ถนัดก็ถือว่า เออ เก่งแล้วแหละ แค่เนี้ย แต่รู้สึกว่าเกมก็จบเร็วอยู่นะคะทุกคน ก็จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์มาเยอะนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ